ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม กับช่องพ่อไก่คือเก่าแล้วเนาะครับเนาะเอา
ครับครับ
หลังจากที่ห่างหายไปไปโดนเนาะครับเนาะก็
มันหายไปโดนมันเป็นโควิด
<laughs> พากันติดโควิดเด้อพี่น้อง
ถ้าข่อยก็ยังหยุดอีกกลัว
<laughs> พากันติดโควิดก็คือว่าแหละครับผมก็รักษาเนื้อรักษาตัวเนาะก็คือเศร้าแล้วเนาะครับเนาะก็เลย
อ่าเท่าละเท่าละพี่น้องเอ้ย
หาควายงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่าแหละครับ
ถ้าปานนั้นก็อาทิตย์กว่าก็ถามหาแม่ท้องไม่ให้ข่อยได้พะยไกลท่านคิดเจ้า
เอา <laughs> เออก็ วันนี้ก็เลยได้นี่แหละนะพี่น้องเด้อผู้ใดที่กำลังติดตามกำลังมองหาก็เลยก็เอา
สวัสดีไปล่ะลืมเด้อ
เอาสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ข่อยเป็นโควิดพี่น้องเอ้ยเบิดครอบครัวข่อยเป็นคนสุดท้ายพอดีเศร้าเบิดแล้วเออ
<laughs> เอาเป็นโควิดเด้อพี่น้องเศร้าเบิดทุกคนหน่อยละเด้อครับเด้อ
เออบาดนี้ก็สิมาหาใครให้พี่น้องไปเลี้ยงฮะ
อืม
มีสองตัวเด้อมานี่เด้อ
เอา มีอยู่สองแม่เนาะครับเนาะ
แมนตัวแรกนี่ก็กล้วยทองกันมุ้เจ้าถามหาละ
โอ้ตัวแรกนี่เพิ่นท้อง
แมนท้องเพิ่นได้สิเข้าสองเดือนแล้วเดือนกว่าได้อพี่น้องเด้อ
โอ้ โอ้เพิ่นท้องสิเข้าสองเดือนแล้ว
แมนนี่ละไปเพิ่น
ท้องก็พอได้ครับผมก็พอได้พอ
เบิ่มเบิ่ม
โอ้เบิ่มเบิ่มจูเนียร์
เบิ่มจูเนีย้
โอ ท้อง
ร์เบิ่มจูเนียร์ได้อพี่น้องเด้อ
ครับเบิ่มจูเนียร์เด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ
ใบหลอดครบแม่นบ่พ่อ
ไปหลอดก็มีครบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับใบหลอดครบเด้อพี่น้องมีคลิปตรวจท้องให้พ่อแม่นบ่ครับ
แมนแมนไม่คลิปตรวจท้องให้พ้อ
โอ นี่คือท้องเบิ่มจูเนียร์
แมนแมน
เดือนกว่าสิเข้าสองเดือนเนาะ
แมนลูกตัวสามค่าทอง
ครับผม โอ้ลูกที่สามค่าท้อง
แมนเบิ่งมาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นมาแบบนี้
โอ้ เป็นแม่อ่างไงเนาะครับเนาะ
มากมากมากเอาล่ะเบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
แม่อ่างแม่นั่นไงดีเนาะครับ
อ่า เสียงข่อยจะคือสายันจักหน่อยเด้อ
<laughs> เอาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับผมเอา
ข่อยเป็นโควิดหัวตะเศร้าเด้อพี่น้อง ตากระแต้ม
ครับผมตาแต้มเด้อโอ้พี่น้องเอ้ยตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องไงเนาะครับ
แก้มจ้ำสองมอง อ่า เอาเบิ่งอ่องข้อเบิ่งบักข้าวเพิ่นยอดเตสี
ปาดพี่น้อง อ่องข้ออ่องเนี่ยเอาบักพร้าวใหญ่เนาะครับเนาะ
อ่า เบิ่ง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 เรียบ
จีบเล็บจีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อกำไรมีขาดหน้าหลังเนาะครับเนาะ
เรียบ อ่าเรียบเพิ่นก็ เรียบมุ่นมองถึงพี่น้องเอ้ยตาเลี้ยง
เง่าเนาะพ่อเง่าอ่างเนาะ
เออ ผู้เจ้าขึ้นฮอดผู้ข่อยว่าผู้เจ้านั่นน่ะ
เง่าอ่างไง
ผู้ข่อยขึ้นฮอดเจ้ายุคข่อยไปว่าได้
<laughs>
เออ
โควิดเหรียญงานเด้อพี่น้องเด้อ
เรียนงานบอกแต่ผู้อื่นเจ้าของเป็นจ้อย
<laughs> โลกนี้ผู้ใดบ่ทันเปลี่ยนก็ชื่อว่าเซ้ยเนาะ <laughs> ธรรมดาพี่น้องผู้แล้วแต่ผู้ใดสิติดซาติดเร็วเนาะแต่ว่าก็มีผลมี
<laughs> มันธรรมดาเด้อมันละ สีหาเมื่อกับเท่าเท่าละพี่น้องเอ้ยเออเอา
เปอร์เซ็นต์เสี่ยงกัน โอ้ลักษณะหน้าเขานี่งามเนาะพ่อว้าโทเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่ง
แม่แม่แม่ อ่ะ เออฮะ
ต้นโตอ่างไง
ซื้อหนึ่งได้สองรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าไปไกลเนี่ย
ซื้อหนึ่งได้สองรับประกันทองล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ
แม่ได้เสียอีกต่างหากนะพี่น้องเด้อ
ป้าแถมเสียคือเก่าพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งความอ่างไงเนาะครับ
แถมบักกะดิ่ง ให้พร้อมเอาเบิ่งเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นโอ้ยหางมางาม
ป้าโทพี่น้องเบิ่ง ผมมักแต่เต้านมเพิ่นนี่แหละพ่อเต้า
เป็นไง อ่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเน่าเบิ่งครับผมป้าโท
เออลูกเพิ่นอันฮีดโนมออก
โอ้เต้านมหลังนี่งามเนาะครับเต้านมใหญ่ๆเด้อครับพี่น้อง
อ่า ลูกเพิ่นเพิ่นแยกลูกเพิ่นก็ได้เสื่องไว้อืมลูกแรกเป็นตัวแม่อยู่
เบิ่งเด้อครับผม ป้าทินพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้ไปเด้อครับเด้อเอาไปรุ่นเด้อครับเด้อตัวเมียตัวเถิกในท้องนี่เฮา เฮาบ่ได้ตรวจให้เนาะเฮาตรวจแค่ว่ามันท้องเนาะครับเนาะเอา
แม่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 
เราคะแนนเพิ่นเนี่ยพ่อ
แปดเก้าคะแนน
เปิดไปแปดหมื่นเก้าป๊าดพี่น้องเอ้ย
โอเค เขาก็งาม
ส่วนสูงเพิ่นเนี่ยพ่อ
โอ้เรื่องข้าวตัวร้อยสามสี่บวกลบ
สูงอยู่ร้อยสามสี่บวกลบ
อ่าอย่างที่เราก็หลงสูตรเป็นเด้ก็ดูดโดนหลาย
ป๊าดเถอะ <laughs> เอาคือเมียอ่างใหญ่ดีแต่พ่อ
ไอ้เงาเข้าเน่าปากครับ
โมเมนว่าย่องนี่ครับอีหลีครับอ่างใหญ่ดีลักษณะหนาหนาเขานี่งามเลยแหละครับ
อัตลักษณ์มาเต็มเปี้ย
ครับลักษณะนี่ครับเบิ้งหนาเขาหนาเขานี่เดี๋ยวบานนี่เปิดใหญ่ครับ
อ่า เอาเปิด
กล้องซองทางไก่ครับผุนขึ้นข้อด้วยครับขึ้นข้อโจโก้เลยครับผุน
อืม ข้อ
ขึ้นข้อโจโก้ปัน
ตอนอับไป
ถ้าแม่นพูดจังนึงเพิ่นก็สิว่าเป็นข้วยหมันเนาะแต่ว่านี่บ่หมันนะพี่น้องตรวจท้องแล้วเด้อ
พวกรับประกัน รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์คือเขา
ออกจากนี้ก็คือรับประกันท้องกันเนาะครับเนาะรับประกันกันล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยเก่าเนาะครับเนาะ
แมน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 
เอามานี่เอาตัวต่อไปได้พ่อ
มาพอใจใกล้ไปใส่สติดโควิด
<laughs> ถ้ากันเป็นโควิดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ก็รักษา
แต่ว่าพี่น้องก็ถามหาดูโยว่าพอใจใกล้ของเห็นเจ้าหลายเมื่อแล้วท่านว่าเป็นยังไงล่ะคอยนอนซับมอบอยู่นี่ท่านเนาะ
<laughs> เอาก็คือว่าตอนนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวเศร้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อเศร้าแล้วครับเศร้าแล้ว
เจ้าแล้วเรียบร้อย
แต่ก็อย่า
สิหากล้วยไม่มาเจ้าเลี้ยงคือเก้าบาท
อย่าประมาทกะอย่าตกคือเก่าแหละครับผมอย่าประมาทครับผม
เออแต่ว่าก็อย่าประมาทคือเอาเป็นแล้วเป็นอีกก็ได้นะพี่น้องนะ
โรคนี้ เป็นแล้วเป็นอีกก็ได้เป็นแล้วก็หายเด้อพี่น้องเป็นแล้วก็หาย
เออเออเออป้องกันดีกว่า
อ่าเป็นแล้วก็หายครับผม
อ่ะ
หายรักษาเศร้าเด้อครับเด้อ
สถาเอาแม่แรกนี่เพิ่น
เอา
สูงร้อยสามสี่บวกลบเด้อสถานะเพิ่นเพิ่นมีลูกในท้องได้สี่เดือนกว่าที่เขาสองเดือนแล้วเด้อ
โอ้ สถานะคือ
ครับ
มีลูกในท้อง
แม่นี่ล่ะวันที่สี่
เดือนกว่าสิเข้าสองเดือน
วันที่สี่ก็สี่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ตัวอีกสองสามมื้อนี่ก็สิได้ครบสองเดือนพอดี
ครับ อีกสองสามมื้อนี่ก็สิครบสองเดือนเนาะ
เออเพิ่นเซิงวันที่นั่น
อู้เมียใหญ่เถอะว่าพ่อว้าเถอะพี่น้องเบิ่ง
เรา งาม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 
งามเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าย่องครับเบิ่งเบิ่งเอา
มันมันเพิ่นบ่สูงว่านั่นก็ธรรมดาก็ดีเพิ่นได้เงาได้ข่าวสมสมส่วนเพิ่น
ครับ ส่วนมากควายถ้าร้อยสามสิบขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆได้แล้วครับพุ่น
เออ แม่บอกได้สบาย เออ
ว่าขี้ลายเด้อครับพี่น้องใหญ่ยาวครับใหญ่ยาวเอา
อ่ะไปส่งเบิ่มจุดนี้ไปเด้อพี่น้องที่เขาสองเดือนแล้วเปิดแปดสิบเก้าคะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
เอา แปดหมื่นเก้าโทรมากิงกังเด้อครับเด้อเอา
เออจังไดก็โทรมาเพราะใจไกลเบ้าแห้งเพราะท่านได้เพราะว่าข้อเป็นข้อสายันอยู่ช่วงเนี่ย
<laughs> ตอนนี้อยากเมื่อยเร็วเนาะเมื่อยหอบเร็ว กันว่าผู้ใดที่เป็นโรคอันนี้เป็นเศร้าใหม่ๆสิรู้สึกว่าเมื่อยเร็วนะ
<laughs> อาบาดนี้เมื่อเมื่อแม่นาง
ร่างกายก็สิบ่นั่นคือเก่าแต่ว่าก็สิค่อยฟื้นฟูไปแล้วครับผม เอาเบิ่งกันตัวที่ที่เอ่อที่สองนะครับเนาะตัวแม่นางครับผมแม่สาว
พี่น้องก็โทรมาถามข่าวถามข่าวหลายคนอยู่
เอา
เออ เดี๋ยวหามาให้เรื่อยๆระบาดนี่ วันนี้จากแกมุเจ้าดอก
ช่วงนี้ก็คือยากแหละพี่น้องเอ้ยคือยากคือว่าแหละเนาะผู้ใดเขาสิบ่อยากเป็นกันดอกเนาะแนวหมู่นี้แต่มันหิงไปร้อยติดมาแต่เหิงบ่จะไปติดมันก็ผู้ใดก็บ่รู้คือกัน
ฮะแม่บาดนี้
เอา
อันนี้ก็แม่พร้อมผสมเด้อพี่น้องนี่
เป็นแม่สาวพร้อมผสมเนาะครับเนาะ
เออความสูงร้อยสามสี่บวกลบคือกันครับ
สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสี่บวกลบเด้อพี่น้องเป็นแม่สาวเด้อครับเด้อ
แมนแมน แม่เป็นแม่สาว
เบิ่งหางครับผมเบิ่งหางป๊าดพี่น้องเบิ่งหาง
เออมึงหางรอบ
เบิ่งนมครับผม
หางงามกว่าตัวนี้หางหนาซายใหญ่
บ้าเป็นกล้วยที่กระดูกแข้งขาใหญ่เนาะครับเนาะหนังหนาๆเลยเนาะครับเบิ่ง
อ่า
เบิ่งนะพี่น้องแข้งขาใหญ่อีหลีครับ
ถุงเท่ากำไรขาดขาสีคาง
กำไรมีขาดเบิดเด้อครับเด้อนี่
เออหาเบิ้งเบิ้งหาเบิ้งหน้าเพิ่นเนี่ย
เบิ่งเลยครับพุ่น เบิ่งหน้าตาบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะป๊า
พุ่น
ดโธ่
กล้องสองทางเพิ่นก็มีสองกล้องเด้อ
โอ้กล่องสอง
ตากระแต้มแก้มเจ้ากระจ้ำเด้อสองมองพุ่นละ
คู่เด้อครับ อ่าแต้มแก้มจ้ำอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ฟันเพิ่นหัวก็ได้สิขึ้นเหลี่ยมซีบ่ทันเต็มเนาะพี่น้องเนาะ
แมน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 ปลายหูงอนนี่เด้อ
แขว ครับปลายหูงอนแน่ครับงอนฟอนล่ำแน่ติดสายเพชรอุดรแน่ครับ
เออปลายปลายหูงอนฟอนล่ำไป เออติดสาย
เราเบิ่งรถเบิ่งความลักษณะความอ่างใหญ่เพิ่น
พี่มีหอดขวนไอ้ทัดมาหลอกมาล่าเพิ่นเด้อพี่น้องนี่เออ
ครับมีขวัญทัดดอกไม้เนาะครับเนาะนี่เนาะครับขวัญทัดดอกไม้เด้อเด้อครับเด้อขวัญทัดดอกไม้ก็มีสองข้างตัวนี้พ่อโอ
อืม เป็นงามดี สองข้างเล้ยโอ้ย
โอ้ขวัญตัวนี้ก็จับดีครับพี่
ขวนงาม อ่ะ
จับงามดีครับพี่น้อง
หนังหนาตายไงดีดอกพี่น้องเอาไปผสมกับเรื่องมุเจ้า
ป๊าด เบิ่งอ่องข้อเพิ่นบาดนี้พี่น้องเบิ่งอ่องข้อเพิ่นบาดนี้
เออมักตัวไหนเบิ่งอ่องข้อกันละเออ
ป๊าดลักษณะเอิกข้อใหญ่ๆเนาะครับเนาะพุ่นเริ่มข้าวบักใหญ่จีบเล็บจีบเท้านี่ดีเด้อครับเด้อพี่น้อง
อืม อืม ดีดีดีบ่มีแต่นี้ที่คนคอคอยแถมเสียให้อีกต่างหากพ่อใหญ่รวยคอยคอยติดโควิดอยู่พ่อใหญ่รวยก็ไปบ่ได้
รับประกันตามนี้ครับผม
เดี๋ยวคอยส่งเสียไปหาเจ้าเด้อพ่อใหญ่รวยเด้อพอพอรวยพ้นไปใส่เด้อ
<laughs> เอาเบิ่งบาดนี้พี่น้องเบิ่ง ป๊าดพี่น้องใหญ่ยาวเด้อครับเด้องาม
เออ อ่ะ สูงร้อยสามสิบบวกลบสถานะท้องว่างพร้อมผสมอืมจักน้อยนี่ละบ่ว่าจักน้อยละข่อยว่าบ่พออาทิตย์ดอกกล้วยตัวนี้ซ้อมเบิ่งเนี่ย
อืม เดี๋ยว สิได้ผสมอยู่เร็วๆนี้เนาะครับเนาะก็คือว่าแหละพี่น้องผู้ใดเอาไปก็ไปเลือกสรรพ่อพันธุ์
แม่น อืม หางกะลามงามพี่น้องคุณ
ใหญ่ๆ ที่พี่น้องมักเนาะครับเนาะเลือกใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อหางมานะมักตัวใดก็เอาตัวนั้นแหละนะพี่น้องเด้อ
อืมมักตัวใดก็เสื่องตัวนั้นละเออ
อ่าอ่ะ
ตัวนี้พอเปิดไว้ราคาหลายปานใดพ่อ
เปิด เปิดไปหกสิบเก้าคะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เปิดไว้ในราคาหกหมื่นเก้า
แม่แม่แม่
หกสิบเก้านี่ก็ต่อรองได้อีกคือเก่า
ต่อได้คือเก่า
โอ
เออ้ต่อได้น้ำกันคือเก่าละเออ
ต่อได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อราคานี่เป็นแม่สาวเนาะครับ
คอยบ่ดันดอกคอยคอยบ่ค่อยเว้าโดนดอกช่วงนี้คอยเริ่มคอยเริ่มเมีย
<laughs> เริ่มมีให้แล้วเด้อหอบเด้อครับพี่น้องหอบ
<laughs> คอยท่านได้เต็มร้อยซื่อๆคันคอยเต็มร้อยนี่หมู่เจ้านี่จนขั้นคอยเว้าขั้น
เมียเด้อครับ อืม <laughs>
ฟังคอยเว้าพุ่นล่ะ
ตอนนี้คือคือคือเมื่อยเนาะครับเนาะหลังจาก
เออมันก็ธรรมดาละเออ
พักไปโดน <laughs> เอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งลำคิงเพิ่นครับเบิ้งลำคิงลำโตเพิ่น
อ่ะเบิ่งเบิ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อโทรมาถามข่าวถามข่าวพ่อใหญ่ไก่กันยังอยู่คือเก่านั่นล่ะ
นมใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
หากล้วยตูโกโก้งามๆไม่หมูเจ้าเลี้ยงเด้อ
โอ้แม่สาวนี่งามเนาะพ่อเนาะตัวนี้ตัวนี้ถือว่าถือว่างามผ่านเด้อครับเด้อผ่าน
เอองามงาม เอาไป
ครับ
ผสมรสมักตัวใดก็ไปผสมมาหล่ะยางเพิ่นเบิ่งนะ
เอาย่างย่างเพิ่นเบิ่งว่านี่
ยางมาหล่ะมาพี่พี่
ตัวนี้ก็ถือว่าผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
เออ มาหล่ะมา
ผู้ใดที่กำลังมองหาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวเนาะสำหรับควายแม่สาวที่กำลัง สิได้ผสมเร็วๆนี่
แม่นแม่นถ้าลังคนโตมากข่อยบ่รับนั่นแสดงว่าข่อยนอนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ข่อยมีให้
ข่อยเมีย
ข่อยมีให้หลังจากข่อยเป็น
ข่อยเมียแต่ข่อยเว้าข่อยกับเมียช่วงมันเป็นแห้งกันนะ
ครับเอาเปิดไว้ได้ราคาหลายปานใดก็พ่อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เปิดสูงร้อยสามสิบสี่บอกรอบเปิดไว้หกเก้าคะแนนเด้อแม่สาวพร้อมผสมพร้อมคักแล้วล่ะนี่เออเอาไปตัดไปเสื่องเอาเด้อพี่น้องเด้อั
ครับ เอา อืมพร้อมผสมให้พี่น้องเอาไปจ บสัตว์เอาเด้อครับเอา
เออแม่อย่าประมาทการอย่าตก
เอาสุดท้ายนี้เขาก็มีหยังหลาย
เด้อพี่น้อง
<laughs> อย่าประมาทแต่ขนาดว่าอย่าประมาทก็ยังเคยเปลี่ยนอยู่นะครับเนาะ
แม่นขนาดบอกพี่บอกน้องเจ้าของขนาดกันป้องกันไว้ก็
ครับ ขนาดป้องกันคักขนาดนี้ครับ ก็คือว่าล่ะอืม
ป้องกันแต่ว่าจักว่าจักสั้นเอา เพิ่นมาเบิ่งควายหน้าคอกจังซี่ก็ซื้ออันนั้นขวดน้ำที่ท่านได้เปิดนี่
ซื้อเจลซื้อครับแม่น
เจลมาล้างมือให้พี่น้องก็ยังเป็นอยู่คือเก่า
<laughs> อาจสิเป็นคือว่าล่ะเนาะครับเนาะเอา
โอ้ เอาบ่เป็นหยังเราเป็นแล้วก็แล้วท่านละพี่น้องเด้ออ่าขอบคุณหลายๆที่โทรมาสอบถามอาการ
เออเป็นแล้วก็แล้วเอารักษาเนื้อรักษาตัว ครับผม
ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็อย่าลืมักดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละครับผม
คร บ ครับกดไลค์กดแชร์คือเก่า
ก็ช่องใบบุญคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
หักแพงแบ่งปันให้กัน
ก็ช่วงนี้ก็คือว่านั่นแหละก็
อืมเอา
ช่วงพักฟื้นเนาะครับเนาะเอาก็หายดีแล้วล่ะครับบาดนี้ก็มีแต่สิ
เอา ครับเดี๋ยวจะหาควายงามๆตัวใหญ่ๆตัวสีเห็นไหม
อ่าสีใหญ่ๆถึกๆครับผมอ่าให้พี่น้องได้
สีใหญ่ๆถึกๆไม่มือเจ้าเด้อ
คือเก่าแหละครับผมเอาสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กล่าวครับมาสวัสดีครับ